ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับ Yamaha Tricity สามร้อย ปี สองพันยี่สิบห้า รถสกูตเตอร์ สาม ล้อที่ออกแบบมาเพื่อการขับขี่ในเมือง โดยผสมผสานความคล่องตัวของสกูตเตอร์กับความมั่นคงของยานพาหนะ สาม ล้อได้อย่างลงตัว Tricity สามร้อย ปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงรักษาเอกลักษณ์การออกแบบที่ทันสมัยและสวยงาม ด้วยเส้นสายที่เรียบหรูและสีสันที่โดดเด่น ตัวรถมีขนาดกระทัดรัดยาว สองพันสองร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร กว้าง แปดร้อยสิบห้า มิลลิเมตร และสูง หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตร ทำให้สามารถขับขี่และจอดในเมืองที่มีการจราจรหนาแน่นได้อย่างสะดวกสบาย น้ำหนักประมาณ สองร้อยสามสิบเก้า กิโลกรัม ช่วยให้การควบคุมและการประหยัดน้ำมันเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ Tricity สามร้อย มาพร้อมกับเครื่องยนต์ Blue Core ขนาด สองร้อยเก้าสิบสอง ซีซี แบบ สี่ จังหวะ สี่ วาล์ว หนึ่ง สูบระบายความร้อนด้วยน้ำ ให้กำลังสูงสุด ยี่สิบจุดหก กิโลวัตต์ ประมาณ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า แรงม้า ที่ เจ็ดพันสองร้อยห้าสิบ รอบ นาที และแรงบิดสูงสุด ยี่สิบเก้า นิวตันเมตร ที่ ห้าพันเจ็ดร้อยห้าสิบ รอบ นาที ระบบส่งกำลังอัตโนมัติ V-Belt ช่วยให้การเร่งความเร็วและการควบคุมเป็นไปอย่างราบรื่น เหมาะสำหรับการขับขี่ในเมืองและการเดินทางระยะสั้น ระบบ Leaning Multi-Wheel แอล เอ็ม ดับเบิลยู ของ Yamaha เป็นจุดเด่นของ Tricity สามร้อย การออกแบบล้อหน้าคู่ที่สามารถเอียงเข้าโค้งได้ ช่วยเพิ่มความมั่นคงและความมั่นใจในการเข้าโค้ง ระบบนี้ทำให้ผู้ขับขี่ได้รับประสบการณ์การขับขี่ที่คล้ายกับมอเตอร์ไซค์ พร้อมความปลอดภัยที่เพิ่มขึ้นจากล้อสามล้อ เหมาะสำหรับผู้ที่เริ่มต้นขับขี่หรือผู้ที่ต้องการความมั่นคงเพิ่มเติม Tricity สามร้อย มาพร้อมกับระบบเบรก เอ บี เอส แบบ สอง ช่องทางระบบควบคุมการยึดเกาะถนน Traction Control และระบบเบรกแบบรวม Unified Braking System ซึ่งทำงานร่วมกันเพื่อให้การหยุดรถเป็นไปอย่างน่าเชื่อถือและรักษาการควบคุมในสภาพการขับขี่ที่หลากหลาย นอกจากนี้ ระบบ Standing Assist ช่วยให้รถยืนตรงได้ที่ความเร็วต่ำ เช่นที่สัญญาณไฟจราจรลดความเมื่อยล้าของผู้ขับขี่และเพิ่มความสะดวกสบาย รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับหน้าจอ ที เอฟ ที ขนาด ห้า นิ้วแบบ Full Color ที่แสดงข้อมูลสำคัญเช่นความเร็วระดับน้ำมัน และข้อมูลการเดินทางการเชื่อมต่อบลูทูธช่วยให้ผู้ขับขี่สามารถเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนสำหรับการโทรแบบแฮนด์ฟรีและการสตรีมเพลง เพิ่มความสะดวกสบายในการขับขี่ Tricity สามร้อย ออกแบบมาโดยคำนึงถึงความสะดวกสบายของผู้ขับขี่ เบาะนั่งมีความสูงต่ำที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบห้า มิลลิเมตร ทำให้ผู้ขับขี่สามารถเข้าถึงได้ง่าย พื้นที่วางเท้ากว้างและตำแหน่งแฮนด์บาร์ที่ออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์ ช่วยให้ท่าทางการขับขี่ผ่อนคลาย เหมาะสำหรับการเดินทางระยะสั้นและระยะยาว Tricity สามร้อย ออกแบบมาเพื่อความสะดวกในการใช้งาน ช่องเก็บของใต้เบาะมีความจุเพียงพอสำหรับหมวกกันน็อกเต็มใบ และยังมีช่องเก็บของเพิ่มเติมสำหรับสิ่งของส่วนตัว ความจุถังน้ำมัน สิบสาม ลิตร ช่วยให้สามารถเดินทางได้ระยะทางไกลขึ้นระหว่างการเติมน้ำมัน เหมาะสำหรับการเดินทางประจำวัน Tricity สามร้อย ปี สองพันยี่สิบห้า มีวางจำหน่ายในบางตลาดโดยราคาจะแตกต่างกันไปตามภูมิภาค ในสหราชอาณาจักรรุ่นนี้มีราคาอยู่ที่ แปดพันหกร้อยเจ็ดสิบเก้า ปอนด์ความพร้อมจำหน่ายอาจมีจำกัด ดังนั้นผู้ที่สนใจควรตรวจสอบกับตัวแทนจำหน่ายยามาฮ่าในพื้นที่ของตนสำหรับรายละเอียดเพิ่มเติม Yamaha Tricity สามร้อย ปี สองพันยี่สิบห้า เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับผู้ที่ต้องการการผสมผสานระหว่างสไตล์ ความมั่นคง และความสะดวกสบายเทคโนโลยี สาม ล้อที่ทันสมัยพร้อมคุณสมบัติด้านความปลอดภัยและการเชื่อมต่อ ทำให้เป็นตัวเลือกที่โดดเด่นในกลุ่มสกูตเตอร์ สาม ล้อ ไม่ว่าคุณจะขับขี่ในเมืองหรือออกเดินทางในวันหยุดสุดสัปดาห์ Tricity สามร้อย มอบประสบการณ์การขับขี่ที่หลากหลายและสนุกสนาน ขอบคุณที่รับชมและอย่าลืมกดติดตามกดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารและรีวิวรถจักรยานยนต์ใหม่ๆจากช่องของเรา